สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้าดาราจะถักหน้าหมีและหน้ากระต่ายสำหรับตกแต่งชุดตุ๊กตาน้องลาบูบู ที่ถักไว้ใน อี พี เจ็ดสิบนะคะ เป็นหน้าหมีและหน้ากระต่ายขนาดจิ๋วนะคะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนนะคะใช้สำหรับตกแต่งชุดตุ๊กตาและชิ้นงานต่างๆนะคะ หน้ากระต่ายนี่มีสองแบบนะคะ แบบนี้จะติดตาแปะสีดำขนาดสี่มิล แบบนี้จะตานี้จะใช้ด้ายปักสีดำนะคะ ส่วนหมีนี้ตาจะใช้ด้ายปักสีดำ หน้ากระต่ายและหน้าหมีนี้ แถวที่หนึ่งและแถวที่สองถักเหมือนกันนะคะ จะถักหน้ากระต่ายและหน้าหมีก่อนนะคะ ใช้ด้ายถักเบอร์ยี่สิบนะคะ อันนี้ป้าดาราใช้ด้ายถักฝ้ายเบอร์ยี่สิบ ใช้เข็มโครเชต์เบอร์สามหรือขนาด หนึ่งจุดสาม มิลนะคะ และจะมีกาวนะคะที่ต้องใช้สำหรับหน้ากระต่ายที่ใช้ตาแปะก็จะใช้ตาแปะแบบนี้นะคะ ขนาดสี่มิล และมีเข็มเย็บไหมพรมนะคะที่ต้องใช้จะถักหน้ากระต่ายสีขาว และถักหน้าหมีสีครีมนี้ก่อนนะคะ ต่อไปถักโซ่หนึ่ง แล้วถัก X หรือคอทอด้วยการเกี่ยวด้ายลอดผ่านปลายด้าย ลอดผ่านขึ้นมาเกี่ยวด้ายลอดผ่านสองห่วงได้ X ครั้งที่หนึ่ง ต่อไปถักเหมือนกันนะคะ เกี่ยวด้ายลอดผ่านสองห่วงได้ X ครั้งที่สอง เกี่ยวด้ายลอดผ่านสองห่วงได้ X ครั้งที่สาม X ครั้งที่สี่ X ครั้งที่ห้า แล้วถัก C หรือลอดห่วงที่หลัก X หลักที่หนึ่งนะคะ หลักนี้เกี่ยวด้ายลอดผ่านหลักขึ้นมา แล้วลอดผ่านห่วงบนเข็มโครเชต์ได้แถวที่หนึ่งนะคะ ต่อไปแถวที่สองจะถัก V บนหลัก X ทั้งห้าหลักนะคะ ถักโซ่หนึ่งก่อน แล้วจิ้มเข็มที่หลัก X หลักที่หนึ่งนะคะ หลักนี้ ถัก X ครั้งที่หนึ่ง เกี่ยวด้ายลอดผ่านสองห่วง X ครั้งที่สองที่หลักเดียวกันนะคะ ได้ V หลักที่หนึ่ง ต่อไป X หลักที่สองหลักนี้ ถัก X ครั้งที่หนึ่งเกี่ยวด้ายลอดผ่านสองห่วง X ครั้งที่สองที่หลักเดียวกัน ได้ V หลักที่สอง ต่อไป X หลักที่สามหลักนี้ ถัก X ครั้งที่หนึ่ง X ครั้งที่สองที่หลักเดียวกัน ได้ V หลักที่สามต่อไป X หลักที่สี่ ถัก X ครั้งที่หนึ่ง X ครั้งที่สองที่หลักเดียวกัน ได้ V หลักที่สี่ ต่อไป X หลักที่ห้านะคะหลักนี้ ถัก X ครั้งที่หนึ่ง X ครั้งที่สองที่หลักเดียวกัน ได้ V หลักที่ห้านะคะ แล้วถัก C หรือลอดห่วงที่หลักแรกของแถวนะคะหลักนี้ ที่หลัก X หลักแรกนะคะ เกี่ยวด้ายลอดผ่านหลักขึ้นมา แล้วลอดผ่านห่วงบนเข็มโครเชต์ ได้แถวที่สองนะคะ ต่อไปแถวที่สาม ถักโซ่หนึ่งก่อน แล้วจิ้มเข็มที่หลักแรกนะคะหลักนี้ ถัก X ครั้งที่หนึ่ง เกี่ยวด้ายลอดผ่านสองห่วง X ครั้งที่สองที่หลักเดียวกัน ได้ V หนึ่งหลักนะคะ ต่อไปที่หลักถัดไป ถัก X ครั้งที่หนึ่ง ถัก X ครั้งที่สองที่หลักเดียวกัน ได้ V หลักที่สองนะคะ ต่อไปหลักถัดไป ถัก X ครั้งที่หนึ่ง X ครั้งที่สองที่หลักเดียวกัน ได้ V หลักที่สามนะคะ ได้หลัก V สามหลักแล้ว ถักหูกระต่ายนะคะ ถัก C หรือลอดห่วงที่หลักถัดไปหลักนี้ เกี่ยวด้ายลอดผ่านหลักขึ้นมา แล้วลอดผ่านห่วงบนเข็มโครเชต์ แล้วถักโซ่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วถักทีหรือครึ่งคอหนึ่งคอที่โซ่ที่สามนะคะ โซ่ที่หนึ่ง สอง สาม โซ่นี้ พันเข็ม เกี่ยวด้ายขึ้นมาได้สามห่วง ถักทีด้วยการเกี่ยวด้ายลอดผ่านสามห่วง ได้ทีครั้งที่หนึ่งนะคะ ต่อไป ที่โซ่ถัดไปถักเหมือนกันนะคะ เกี่ยวด้ายลอดผ่านสามห่วงได้ทีครั้งที่สอง ต่อไปโซ่ถัดไป เกี่ยวได้ลอดผ่านสามห่วงได้ทีครั้งที่สาม ต่อไปโซ่สุดท้ายนะคะ เกี่ยวได้ลอดผ่านสามห่วงได้ทีครั้งที่สี่นะคะ แล้วถักซีหรือลอดห่วงที่หลักถัดไปหลักนี้ เกี่ยวได้ลอดผ่านหลักขึ้นมาแล้วลอดผ่านห่วงบนเข็มโครเชต์ ต่อไปถักหูกระต่ายอีกข้างหนึ่งนะคะ ถักซีหรือลอดห่วงที่ หลักถัดไป เกี่ยวได้ลอดผ่านหลักขึ้นมาแล้วลอดผ่านห่วงบนเข็มโครเชต์ แล้วถักโซ่หก หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหก แล้วถักทีหรือครึ่งคอหนึ่งคอที่โซ่ที่สามนะคะ โซ่ที่หนึ่งสองสามโซ่นี้ พันเข็ม เกี่ยวได้ขึ้นมาได้สามห่วงถักทีด้วยการเกี่ยวได้ลอดผ่านสามห่วง ได้ทีครั้งที่หนึ่งนะคะ ต่อไปที่โซ่ถัดไปถักเหมือนกัน เกี่ยวได้ลอดผ่านสามห่วงได้ทีครั้งที่สอง ต่อไปที่โซ่ถัดไป เกี่ยวได้ลอดผ่านสามห่วงได้ทีครั้งที่สาม ต่อไปโซ่สุดท้าย เกี่ยวได้ลอดผ่านสามห่วงได้ทีครั้งที่สี่ แล้วถักซีหรือลอดห่วงที่ หลักถัดไปนะคะหลักนี้ เกี่ยวได้ลอดผ่านหลักขึ้นมาแล้วลอดผ่านห่วงบนเข็มโครเชต์ ได้หูกระต่ายสองข้างนะคะ ต่อไปหลักถัดไปหลักนี้ถัก V ด้วยการถัก X ครั้งที่หนึ่ง X ครั้งที่สองที่หลักเดียวกัน ได้หลัก V นะคะ ต่อไปถัก X หรือคอทอที่สองหลักสุดท้ายนะคะ เกี่ยวได้ลอดผ่านสองห่วง หลักนี้หลักสุดท้ายนะคะ เกี่ยวได้ลอดผ่านสองห่วงได้หลัก X จิ้มเข็มที่ หลักแรกของแถวนะคะหลักนี้ เกี่ยวไปได้ลอดผ่านออกมา แล้วจิ้มเข็มที่ หลักสุดท้ายของแถวนะคะหลักนี้ จิ้มเข็มที่ได้ที่อยู่ด้านหลังนี้เส้นเดียวนะคะ จิ้มเข็มลอดผ่านขึ้นมา แล้วเกี่ยวปลายด้ายนี้ ลอดผ่านลงไปนะคะ ดึงด้ายให้ หลัก นี้อยู่ต่อกันแบบนี้นะคะ เอาเก้าแต้มไว้ก่อนนะคะ ได้หน้ากระต่ายนะคะ ต่อไปจะถักหน้าหมีนะคะ หน้าหมีนี่แถวที่หนึ่งแถวที่สองถักเหมือนหน้ากระต่ายนะคะ ได้แถวที่สองนะคะ แถวที่หนึ่งและแถวที่สองนี้ถักเหมือนหน้ากระต่ายนะคะ ต่อไปแถวที่สามถักโซ่หนึ่ง แล้วจิ้มเข็มที่หลักแรกนะคะหลักนี้ ถัก X ครั้งที่หนึ่ง X ครั้งที่สองที่หลักเดียวกัน ได้หลัก V นะคะ ต่อไปหลักถัดไปหลักนี้ ถัก X ครั้งที่หนึ่ง X ครั้งที่สองที่หลักเดียวกันได้หลัก V นะคะ ได้หลัก V สองหลัก แล้วถักหูนะคะ จิ้มเข็มที่หลักถัดไป ถัก C หรือลอดห่วง แล้วถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วถัก T หรือครึ่งคอหนึ่งคอที่โซ่ที่สองนะคะ โซ่ที่หนึ่ง โซ่ที่สอง โซ่นี้ พันเข็ม เกี่ยวด้ายขึ้นมาได้สามห่วง เกี่ยวด้ายลอดผ่านสามห่วงได้ทีหลักที่หนึ่งนะคะ แล้วถักทีที่หลักสุดท้ายนี้ เกี่ยวด้ายลอดผ่านสามห่วงได้ทีหลักที่สอง แล้วถักซีหรือลอดห่วงที่หลักถัดไปนะคะ หลักนี้ เกี่ยวด้ายลอดผ่านขึ้นมาแล้วลอดผ่านห่วงบนเข็มโครเชต์ ได้หูข้างหนึ่งนะคะ ต่อไปถักซีที่หลักถัดไปหลักนี้ หลักนี้เป็นจุดกึ่งกลางระหว่างหูสองข้างนะคะ เกี่ยวด้ายลอดผ่านขึ้นมาแล้วลอดผ่านห่วงบนเข็มโครเชต์ ต่อไปถักหูอีกข้างหนึ่ง ถักซีหรือลอดห่วงที่หลักถัดไป เกี่ยวด้ายขึ้นมาแล้วลอดผ่านห่วงบนเข็มโครเชต์ แล้วถักโซ่สาม โซ่หนึ่ง สอง สาม ถักทีหรือครึ่งคอหนึ่งคอที่โซ่ที่สองนะคะ โซ่ที่หนึ่ง โซ่ที่สอง โซ่นี้ เกี่ยวด้ายขึ้นมาได้สามห่วง ถักทีด้วยการเกี่ยวด้ายลอดผ่านสามห่วงได้ทีหลักที่หนึ่ง แล้วถักทีที่หลักสุดท้ายนะคะ หลักนี้ เกี่ยวด้ายลอดผ่านสามห่วงได้ทีหลักที่สอง แล้วถักซีหรือลอดห่วงที่หลักถัดไปนะคะ หลักนี้ เกี่ยวด้ายลอดผ่านขึ้นมาแล้วลอดผ่านห่วงบนเข็มโครเชต์ ได้หูสองข้างนะคะ ต่อไปหลักถัดไปนี้ถัก V นะคะด้วยการถัก X ครั้งที่หนึ่ง แล้วถัก X ครั้งที่สองที่หลักเดียวกันได้หลัก V นะคะ แล้วถัก X หรือคอทอ สองหลักสุดท้ายนะคะหนึ่งสอง ตรงนี้หลักสุดท้ายนะคะ เกี่ยวด้ายลอดผ่านสองหัวได้หลัก X จิ้มเข็มที่ หลักแรกนะคะหลักนี้ หลัก X หลักแรก ของแถวนะคะ เกี่ยวด้ายลอดผ่านออกมา แล้วจิ้มเข็มที่หลักสุดท้ายของแถวนะคะหลักนี้ จิ้มเข็มที่ได้เส้นหลังเส้นเดียว จิ้มลอดผ่านขึ้นมา เกี่ยวด้ายลอดผ่านลงมาแบบนี้ รูดปลายด้ายนี้ให้ หลัก นี้อยู่ต่อๆกันนะคะแบบนี้ ได้ หน้าหมี แบบนี้นะคะ ตอนนี้ได้หน้าหมีและหน้ากระต่ายนะคะ ต่อไปจะถักส่วนที่เป็นจมูกและปากของกระต่ายและหมีนะคะ ทั้งสองนี้ถักเหมือนกันนะคะ ใช้ด้ายถักสีชมพูในการถักปากและจมูกของกระต่ายนะคะ ส่วนของหมีใช้สีขาวแล้วถักเหมือนกันแบบนี้นะคะ ถักสองโซ่ โซ่นี้โซ่ที่หนึ่งนะคะ โซ่นี้โซ่ที่สอง ต่อไปถัก เพิ่มอีกหนึ่งโซ่นะคะ แล้วจิ้มเข็มที่โซ่ที่หนึ่งโซ่นี้ ถัก X หรือคอทอสองครั้ง เกี่ยวด้ายขึ้นมาได้สองห่วง เกี่ยวด้ายลอดผ่านสองห่วง ได้ X ครั้งที่หนึ่ง เกี่ยวด้ายลอดผ่านสองห่วงได้ X ครั้งที่สอง ต่อไปโซ่ที่สองทางด้านนี้นะคะ ถัก X หรือคอทอสองครั้ง เกี่ยวด้ายลอดผ่านสองห่วงได้ X ครั้งที่หนึ่ง เกี่ยวด้ายลอดผ่านสองห่วงได้ X ครั้งที่สอง ต่อไปถักโซ่ที่สองทางด้านนี้นะคะ จิ้มเข็มตรงนี้ เกี่ยวด้ายลอดผ่านปลายด้ายลอดผ่านขึ้นมา เกี่ยวด้ายลอดผ่านสองห่วงได้ X ครั้งที่หนึ่ง แล้วถัก X ครั้งที่สองนะคะ เกี่ยวด้ายลอดผ่านปลายด้ายลอดผ่านขึ้นมาเกี่ยวด้ายลอดผ่านสองห่วง ต่อไปถักโซ่ที่หนึ่งทางด้านนี้นะคะ โซ่นี้ ถัก X หรือคอทอสองครั้ง X ครั้งที่หนึ่ง X ครั้งที่สอง จิ้มเข็มที่หลัก X หลักแรกของแถวนะคะหลักนี้ หลักนี้ จิ้มเข็มลอดผ่านขึ้นมา เกี่ยวปลายด้ายนี้ ออกมานะคะ แล้วจิ้มเข็มที่ หลักสุดท้าย หลักนี้นะคะ จิ้มเข็มที่ด้ายเส้นหลังเส้นเดียว จิ้มลอดผ่านขึ้นมา เกี่ยวปลายด้ายนี้ลงมา ดึงปลายด้ายให้ หลักนี้อยู่ต่อๆกันมาแบบนี้นะคะ ของกระต่ายนะคะใส่กาวแล้ว ติด ที่ตรงด้านหน้ากระต่ายนะคะ ตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางหน้ากระต่ายนะคะ ให้ทับทับที่จุดกึ่งกลางนี้พอดี บีบให้เป็นวงรีนะคะ ให้เป็นวงรีดีแบบนี้ จะเย็บจมูกกระต่ายนะคะ ใช้ด้ายถักสีเทาเบอร์ยี่สิบนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางของใบหน้ากระต่ายนะคะตรงนี้ ตรงนี้เป็นขอบของแถวที่หนึ่งนะคะ ตรงจุดกึ่งกลางนี้นะคะแนวนี้ จิ้มตรงขอบของแถวที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะคะที่จะปักจมูกกระต่าย แล้วมาทางด้านนี้ ตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางนะคะแนวเดียวกัน จิ้มตรงขอบของแถวที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่สอง ที่จะปักจมูกกระต่ายนะคะ จิ้มเข็ม ตรงจุดที่หนึ่งนะคะ ลอดผ่านขึ้นมา แล้วจิ้มเข็มตรงแนวกลาง สีชมพูนี้นะคะตรงกับจุดกึ่งกลางของใบหน้าแนวนี้ แล้วจิ้ม เข็มขึ้นมาตรงจุดที่สองนะคะ จุดนี้ แล้วปักลงจุดเดียวกันนี้ จุดกึ่งกลาง จมูกของหมี ทำเหมือนจมูกกระต่ายนี้เลยนะคะ ได้จมูกกระต่าย ต่อไปติดตากระต่ายนะคะ จะติดตรงแนวของจมูกนี้นะคะตรงจุดนี้ ตรงแนวจมูกด้านนี้นะคะตรงจุดนี้ ได้หน้ากระต่ายนะคะ ต่อไปจะปักตากระต่ายนะคะ จะปักตรงแนวจมูกนี้นะคะตรงจุดนี้ ตรงขอบของแถวที่สองนะคะ ตัวนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะคะ จุดที่สองนี้จิ้มลงตรงใกล้ๆกับจุดที่หนึ่งนะคะประมาณนี้ พันเข็มสามครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองครั้งที่สามพันให้แน่นนะคะ แล้วจับตรง เส้นด้ายนี้ให้อยู่ชิดกับเข็มนะคะ ตรงนี้จะให้แน่นค่ะจับแบบนี้ แล้วจิ้มเข็มลงตรงจุดที่สองที่ เรากะไว้นะคะ ตอนนี้จับให้แน่นก่อนนะคะดึงด้ายลงไป จะได้ ตากระต่ายข้างหนึ่งนะคะแบบนี้ ส่วนด้านนี้ จิ้มเข็มตรง แนวเดียวกันนี้ตรงขอบของแถวที่สองนะคะตรงนี้ จิ้มเข็มลอดผ่านขึ้นมา ตัวนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็น จุดที่สองนะคะ ตรงนี้ พันเข็มสามครั้งให้แน่นๆนะคะครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองครั้งที่สาม เดี๋ยวจับ ตรงด้านนี้ให้ชิดกับเข็มนะคะ จับไปแบบนี้ แล้วจิ้มเข็มลงตรงจุดที่สอง ตรงนี้ยังจับ ได้อยู่นะคะ รูดลงไป ได้ตากระต่ายสองข้างนะคะแบบนี้ ได้หน้ากระต่ายสำหรับตกแต่งชุดตุ๊กตานะคะ ต่อไปทำหน้าหมีนะคะ ตรงส่วนที่ ทำปากและจมูกสีขาวนี้ ติดลงไปเหมือนกับ ส่วนที่เป็นสีชมพูของกระต่ายนะคะ แต่ของ หมีนี้ เราจะไม่บีบให้เป็นวงรีแบบนี้นะคะ จะกดสองด้านนี้เข้ามา แบบนี้ แล้วปักจมูก เหมือนกันกับของกระต่ายนะคะแต่ของ หมีนี่ใช้ ด้ายถักสีดำ ต่อไปปักตาหมีนะคะ ตาหมีนี้จะอยู่ต่ำ กว่าแนวขอบจมูกนะคะต่ำกว่าแนวนี้จะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ อยู่ตรงขอบของแถวที่สองตรงจุดนี้ ตรงนี้จะเป็นจุดที่หนึ่งนะคะ จุดที่สองนี้จะจิ้มตรง ใกล้ๆกันนะคะตรงจุดนี้ ตาหมีนี้จะพันเข็มสองครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง แล้วจิ้มลงตรงจุดที่สองที่กะไว้นะคะ ตัวนี้กดไว้ก่อนนะคะ ส่วนด้านนี้ ตาจะอยู่ต่ำกับแนวของขอบจมูกนะคะ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงขอบของแถวที่สองนะคะตรงนี้ ตรงนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะคะ จุดที่สองจะจิ้มลงตรงนี้ พันเข็มสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองพันให้แน่นนะคะ แล้วจับปลายด้ายนี้ให้แน่น จิ้มลงตรงจุดที่สองนะคะ จับปลายด้ายจับด้ายไว้ก่อนนะคะตรงนี้ ได้ตาหมีสองข้างนะคะ ใช้ไหมพรมสีแดงหรือด้ายปักสีแดงนะคะทำปาก ได้หน้าหมีและหน้ากระต่าย สำหรับตกแต่งชุดตุ๊กตาน้องลาบูบูนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมและกดติดตามป้าดารา พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ